เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าพลอยไพลินเม็ดนี้เมื่อเจียระไนแล้วจะออกมาสวยแบบนี้ พลอยไพลินเม็ดนี้น้ำหนักก่อนเจียระไนอยู่ที่2กะรัตจุด29สตางค์นะครับ
ก่อนที่จะมาเป็นพลอยสวยๆแบบนี้
ก็ต้องผ่านวิธีการและขั้นตอน
การเจียระไนอย่างพิถีพิถัน
พลอยทุกเม็ดเมื่อหยิบมาแต่งหยิบมาทำใช่ว่าจะได้เนื้อ 100%ความที่เป็นธรรมชาติของเนื้อพลอยมักจะมีตำหนิหรือแผลของเนื้อที่เราคาดการไม่ได้
ด้วย ก็มัก พลอย
แต่เราก็สามารถแต่งพลอยเพื่อหลบหลีกแผลและตำหนิของเนื้อพลอยนั้นบางเม็ดแผลของพลอยแต่งและหลบหลีกยาก
แต่ ก็
การวิเคราะห์การคำนวณในการแต่งพลอยจึงสำคัญมากๆ
และ
เอาออกมันก็น้ำหนักเยอะเนาะ เหลือเยอะมันก็ต้องทำตามนี้แหละครับ ทำตามนี้แล้วก็
ต้องดูลองตรงนี้ดูว่าถ้ากดหน้าลงมันจะจางลงไหม ตรงหน้ากระดาษแต่ตรงนี้เหลือแน่นอนตรงเนี้ย ตรงบ่า เดี๋ยวมันก็เป็นแผ่นเดียวกันนะ แผ่นแตกเดียวกัน
ที่เหลือดีหมด
พอเราแต่งพลอยเสร็จแล้วรูปลักษณะของพลอยก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็นำพลอยไปตัดเหลี่ยมครับ น้ำหนักของพลอยก็จะเหลือ1กะรัตจุด37สตางค์นะครับ พอเราตัดเหลี่ยมพลอยเสร็จแล้วแผลของพลอยก็จะชัดเจนมากขึ้น เราก็ต้องมาหาวิธีเพื่อที่จะให้แผลที่หน้าพลอยนั้นเหลือน้อยที่สุด
สีสวยมากมันเนี้ย
มันเป็นแผงเดียวกันด้วย
จากนั้นเราก็นำพลอยไปกดหน้า
บีบขึ้นไปอีก
พอเราประเมินเสร็จแล้วเราก็เริ่มเจียระไนเป็นขั้นตอนต่อไป เมื่อเราเจียระไนพลอยเสร็จแล้วน้ำหนักของพลอยก็จะเหลืออยู่ที่1กะรัตจุด05สตางค์นะครับ เรามารับชมไปพร้อมๆกันครับว่าพลอยของเราจะออกมาสวยขนาดไหน ถ้าเพื่อนๆมองว่าสวยอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับพลอยเม็ดนี้หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สามารถทักข้อความมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ